ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ມີປັນຍາ ເຮົາກໍເລີຍແຍກບໍ່ອອກວ່າຕົວໃດເປັນບຸນ ຕົວໃດເປັນບາບ ແຕ່ບຸນບາບມັນກໍເລີຍລວມ ລວມນຳກັນເລີຍກັບຄວາມຜິດຄວາມຖືກເລີຍ ຄວາມຜິດກໍຕ່າງຫາກ ຄວາມຖືກກໍຕ່າງຫາກ ແລະບຸນແລະບາບກໍຕ່າງຫາກ ອ່າ ຄືສົມມຸດກົດໝາຍເນາະ ກົດໝາຍເຂົາຕັ້ງຂຶ້ນມາກ່ຽວກັບການຈະລາຈອນ ເຮົາຂີ່ໄປນີ້ກໍຂ້າມກົດຈະລາຈອນ ກໍຊິວ່າເຮົາບາບບໍ່ ກໍ ກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່ ເພາະກົດຈະລາຈອນມັນກໍເປັນກົດຂອງຈະລາຈອນ ເຮົາເຮັດຜິດກໍເຮົາກໍຕ້ອງປັບໄປຕາມຜິດ ເຮົາຊິວ່າ ໂອ້ ມື້ນີ້ຄືຊວຍແທ້ ຕົວນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ກ່ຽວເດ້ ຕົວນີ້ມັນຄວາມພໍໃຈຂອງຕົວເອງມານຳ ເອີ ຖ້າເຮັດຜິດກົດຈະລາຈອນເຮົາກໍຕ້ອງປັບໃໝໄປຕາມກົດຈະລາຈອນ ອັນນີ້ຖືກ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໝາຍເຖິງເຮົາມີບຸນນ້ອຍຫຼືວ່າມີ ມີບາບຫຼາຍ ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່ກ່ຽວ ອ່າ ບຸນ ບຸນບາບມັນຢູ່ທີ່ໃຈເຮົາມັນສະຫງົບເຢັນນະ ເຮັດຫຍັງກໍຕາມໃຈເຮົາສະຫງົບເຢັນ ນັ້ນແຫຼະຄືເປັນບຸນຕະຫຼອດເວລາ ສ່ວນການຄວາມຜິດຄວາມຖືກທາງນອກ ພາຍນອກນະ ເອີ້ນວ່າພາຍນອກ ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນໂຕ ມັນກໍເປັນສ່ວນໜຶ່ງຕ່າງຫາກ ມັນສອງສ່ວນ ອ່າ ສ່ວນທາງກາຍກັບສ່ວນທາງໃຈ ມັນຄົນລະສ່ວນ
ສ່ວນທາງກາຍຄືສົມມຸດ ສ່ວນທາງໃຈຄືວິມຸດ
ເອີ້ນວ່າທາງຮ່າງກາຍນີ້ເຮົາບໍ່ສາມາດເຮັດຫຍັງມັນໄດ້ ແຕ່ໃຈນີ້ເຮົາສາມາດ ອ່າ ລະມັນໄດ້ ບັ່ນທອນມັນໄດ້ ເອີ ຄືຮ່າງກາຍນີ້ມັນເປັນຜົນຂອງມັນ ສິ່ງທີ່ເຮົາເຫັນທັງໝົດ ອ່າ ເຫັນໂດຍຕາ ຟັງໂດຍຫູນີ້ມັນເປັນສິ່ງທີ່ເຮົາປ່ຽນແປງບໍ່ໄດ້ ເອີ້ນວ່າຄວາມຈິງຫັ້ນແຫຼະ ຄວາມຈິງຄືສິ່ງທີ່ປ່ຽນແປງບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າມັນ ມັນຫາກປ່ຽນແປງຂອງມັນເອງ ແຕ່ຕົວຊິປ່ຽນແປງລະໄດ້ຄືນີ້ຄັບ ໝົດຕົວເຮົາແຫຼະນີ້ ຕົວນີ້ເຮົາສາມາດກຳຈັດໄດ້ ເມື່ອກຳຈັດໝົດຕົວເຮົາແຫຼະ ທຸກມັນກໍຍັງມີຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຊິບໍ່ມີຕໍ່ໄປ ເຫັນບໍ່ ມັນຊິໝົດ ກໍນຳໝົດ ໂຕນຳໄປກໍໝົດສາເຫດມັນນະ ຄືມັນບໍ່ມີການຕໍ່ອີກ ທຸກມັນກໍຊິມີແຕ່ຄັ້ງສຸດທ້າຍ ກໍນະ ອ່າ ເກີດຊາດສຸດທ້າຍຊີ້ນະ ເກີດຊາດສຸดທ້າຍ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີຕັວນຳເດ້ ຕົວຊິໄປສືບຕໍ່ມັນບໍ່ມີນີ້ ເຮົາກຳຈັດຕົວນີ້ ເຮົາປະຕິບັດທຳເພື່ອກຳຈັດໄອ້ຕົວໃຈນີ້ ຕົວທີ່ມັນດີ້ນລົນນີ້ ແຕ່ວ່າສິ່ງຕ່າງໆນີ້ເຮົາພຽງແຕ່ຮຽນຮູ້ ແລ້ວກໍໃຫ້ໃຈນີ້ມັນຍອມຮັບ ທີ່ໃຈມັນດີ້ນລົນຫຼາຍເພາະວ່າໃຈມັນບໍ່ຍອມຮັບ ອ່າ ຄວາມຈິງ ຄວາມຈິງຄືຄວາມປ່ຽນແປງນັ້ນແຫຼະ ມັນ ມັນໄປຍຶດ ມັນໄປຄອບວ່າຈົນບໍ່ຮູ້ວ່າອັນໃດເປັນດີ ອັນໃດເປັນຊົ່ວ ແຕ່ວ່າໃຈມັນໄປຍຶດໄປຄອບ ມັນກໍເລີຍເອົາຜິດເປັນຊົ່ວ ເອົາຖືກເປັນດີຊີ້ນະ มันก็เลยต้องถือตามนั่น ผู้นั้นผู้นั้นด่าเฮานี่ อันนี้โกรธขึ้นมาเนี่ยด่าบ่ได้เด้ผิดศีลเด้เห็นบ่
อืม
ถ้าเฮาเมารวมเด้แต่จริงมันบ่ได้เกี่ยวกับผิดศีลนี่
อืม
มันเกี่ยวกับใจเฮาที่ แต่เฮาพัดไปยึดในความผิดนี่ความผิดก็ต่างหาก ใจต่างหากนี่เฮาไปยึดความผิดเฮาก็เลยผิดนำมัน เฮายึดผิดเฮาก็ไปเกิดนำผิดเฮายึดถูกก็ไปเกิดนำถูก
อืม
ความผิดความถูกนี่มันบ่ได้เกี่ยว เกี่ยวกับใจพี่ตัวผิดตัวถูก ผิดถูกก็เฮ็ดตามผิดถูกหั้นเช่นว่า เฮาทำงานเฮาก็เฮ็ดตามงานหั้นแหละ
เขาเนี่ยด่าก็ย่าเขาบ่เฮาอยู่ที่ใจเฮาบ่
อ่า นั่นแหละ
เออ
แต่เมื่อเขาด่ามาเฮาก็สามารถโต้ตอบ โต้ตอบเกินว่าแก้แก้โดยเหตุผลน่ะแม่นบ่เจ้ากล่าวตู่ข้อยนี่แม่นบ่ แต่ตัวนี้ ตัวตัวนี้บ่แม่นคนชั่วเด้ มันมาต่างหาก คือมันมันคนละส่วนนะคือร่างกายต่างหากใจต่างหากซี้นะ เมื่อใจเรารักษาดีแล้วเนี่ยเราสิเว้าเราสิด่าก็ตามบ่ได้ผิด ด่าก็ตามบ่ได้ผิดอันนี้อ่ะคือพระอรหันต์น่ะเพิ่นด่าแต่ว่าใจเพิ่นบ่มีเด้นี่เพิ่น เพิ่นก็บ่ผิดก็น่ะเป็นอโหสิกรรมแม่นบ่ เพิ่นว่าด่าแบบบ่มีเจตนาหั้นน่ะเว้าไปตามเหตุตามปัจจัย เว้าไปตามความเป็นจริง คำด่าเขาก็เว้า เป็นหยังเราคือสิเว้าบ่ได้ซี้นะ คำชมเขาก็เว้าเป็นหยังเราคือสิเว้าบ่ได้นี่ เฮาเฮาเฮาปรุงแต่งเอง เฮาเฮาบ่มักนี่ เฮาบ่มักเฮาก็ว่าเขาด่าแม่นบ่ แต่จริงคำด่ามันก็เป็นคำเว้าหรือว่าเป็นแค่เสียงหั้นแหละแต่เฮาบ่มักนี่ แม่นมันโตนี้มันโต มันเป็นส่วนเกิน
แม่น
ตัวเป็นปัญหา เฮามัก เฮาก็ว่าเขาชม ประเด็นมันอยู่ที่ใจ ใจต่างหากอันส่วนทางนอกต่างหาก ทางนอกนี่เราก็สิเฮ็ดไปเฮ็ดตาม เฮ็ดก็เฮ็ดตามเฮ็ดตามปัจจัยเราก็ต้องแสวงหาต้องทำมาหากิน ต้องขวนขวายต้องดิ้นรนต้องขยันขันแข็งแหละอันนี้ ต่างหาก แต่ใจนี่เป็นส่วนหนึ่ง เราขยันขันแข็งเราประหยัดนี่บ่ได้หมายถึงว่าเราโลภ แม่นบ่ เรากินนี่เราก็บ่ได้หมายว่าบ่ได้หมายถึงว่าเราโลภแม่นบ่ แต่เรา เราแต่เราถ้าบ่กินนี่อันนี้มันเป็นความเห็นแก่ตัวนี่คือเราบ่รู้จักความจริงว่าคนเรามันต้องกินนี่ ต้องกินต้องย่างต้องขับถ่ายต้อง เคลื่อนไหวต้องเน่งติงตาต้องเหลียวเบิ่ง หูต้องฟัง ปากนี่ต้องเว้า มันหน้าที่ของมันเดะ แต่เราคันไปขัดธรรมชาติคือเรา เว้าบ่ได้เดะ ด่าบ่ได้เดะชมบ่ได้เดะนี่อันนี้นี่ติส่วนเกินของตัวนี้ ที่นำพาให้เราทุกข์นะ ร่างกายนี่บ่ได้นำพาให้เราทุกข์แต่มันก็เป็นสาเหตุให้เราทุกข์ได้ เพราะใจที่ยังบ่รู้ความจริงนั่นแหละคือใจที่ยังมีตัณหาอยู่ ร่างกายมันก็เลยทุกข์ ถ้าใจบ่มีตัณหาร่างกายนี่บ่ทุกข์แม่นบ่ ตัวทุกข์คือตัวตัวใจ ตัวทุกข์คือตัวใจ ตัวที่ทุกข์
ใจพาทุกข์เนาะน้อยเนาะ
นั่นแหละ
ใจพาไป
ใจพาไปใจมันก็ใจก็เป็นสื่อของตัณหาตัณหาเป็นตัวนำพานำพาไปทุกข์นี่เกิดจากตัณหาเนี่ยทุกข์ทุกข์กันทุกข์นี่เกิดจากใจ ก็นะ ตัวนี้เป็นความจริง ความจริงที่เป็นแสดงไว้ ทุกข์นี่คือความจริงข้อหนึ่งคือความจริงนี่ คือทุกคนนี่ ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติคือทุกคนเนี่ยเป็นธรรมชาติทุกคนเนี่ยบ่สามารถบังคับบัญชาอะไรหนึ่งได้ คือร่างกายเนี่ยเจ็บป่วยร่างกายเนี่ยต้องเบิ่งต้องเลี้ยวต้องฟัง ต้องทำงานต้องกินข้าวต้องย่างต้องเดินอันนี้คือความจริงประการที่หนึ่ง บ่มีไผปฏิเสธได้บ่คนต้องกินข้าวทางปาก มีไผปฏิเสธได้อันนี้ความจริงประการที่หนึ่งอันนี้ก็ความจริงประการที่หนึ่งก็ทุกข์นั่นแหละ ในความจริงประการที่สองนี่ เฮาทุกข์นี่เฮาทุกข์ก็เพราะว่าเฮาบ่พอใจหรือว่าเฮาพอใจเฮาก็เลยยึด ในสิ่งที่นั่นแหละสิ่งที่ มันบ่ได้ดังใจนั่นแหละ เห็นแล้วก็บ่ได้ดังใจมันก็เลยบ่ได้ดังใจมันก็เลยเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะตัวนี้ทุกข์เพราะใจนี้ เฮาสิบ่ทุกข์เฮาก็เฮาเฮาก็ต้องมา มาละที่ใจเฮาจะไปละทางนอกละบ่ได้นี่ความจริงประการต่อมา เมื่อใจที่ใจที่บ่มี ตัณหาใจที่ละความอยากความพอใจได้แล้วละนี่ละความมักละความบ่มักแล้ว จึงสิบ่ทุกข์นี่ความจริงประการสุดท้าย เอิ้นว่า ความดับทุกข์นั่นแหละเพราะว่าเมื่อเมื่อเมื่อดับตัณหาดับความพอใจได้แล้วความทุกข์ก็บ่มีเขาด่าอยู่ มันสอดนี่มันสอดหูซ้ายทะลุหูขวาเฮาบ่ได้เก็บไว้เห็นบ่ มันมันก็เลยบ่หนักมันก็เลยบ่ทุกข์ เขาส่งเข้ามา
ฟังไปหลายๆ อันนี้บิดาก็อันสวยอยู่
มันด่าปุ๊บแล้วก็ลากันเป็นแจ้แล้วก็ตบกันเนาะ <laughs> เอาเฮ็ดตามเฮ็ดตามปัจจัยเด้เนาะ
เออเฮ็ดตามปัจจัย
เอ
อ่าใจ
บ่
อมันเป็นเจ้าด่าเขาก็
ได้ ต้องได้แต่ใจเฮาอย่าค้าน
อืม
ใจเฮาคือใจเฮาบ่ได้เก็บไว้นะ ถ้าใจเฮาเก็บเนี่ยมันสิต่อไปอีกนี่
อืมอยู่เนี่ย
มันจึงสิต่อยาว
คันที่เราเก็บเนี่ยก็สิต่อความแล้วแม่เนาะ
นั่นน่ะต้องให้มัน ต้องมันคลายต้องให้มันทลายกันว่าทำลายความทุกข์ที่เราทุกข์ตัวเก็บไว้ มันบ่มีบ่อนบ่อนเก็บมันสิเอาตัวใดมาทุกข์มันก็เหลือแต่ธรรมชาติที่มัน ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปหั้นนะเราเห็นแล้วก็แล้วอันนี้เห็น เฮาเฮาเห็นก็เฉพาะตอนที่เราเบิ่ง ถ้าบ่เบิ่งมันก็บ่เห็นนี่แต่เห็นตอนนี้มันก็เบิ่งมันก็เห็น แต่ถ้าบ่เบิ่งมันก็บ่เห็นนี่มันก็เมื่อมันผ่านมาผ่านไปจังซี้ความทุกข์มันก็บ่มี เพราะมันบ่ได้เก็บ เออ ทุกข์มันก็เลยบ่มี มันมีเพราะเราเก็บ ก็เนาะเรายึดนั่นแหละ
อืมเข้าใจเนาะ เข้าใจอยู่
การเราเห็นแล้วเราไปจำไปเก็บไว้ จำก็อีกเรื่องหนึ่งเด้ จำเนี่ยเป็นจำนี่ก็เป็นธรรมดามีจำมีลืมมันเป็นของธรรมดา ตัวเก็บก็คือตัวที่ มันบ่พอใจ บ่พอใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งบ่พอใจในธรรมชาติ เมื่อเมื่อมีสติเนี่ยเฮาเฮาก็สิรู้สติสติสัมปชัญญะเฮาก็รู้เฮาก็สิรู้จักตัวเราเองคือเรารู้จักกายใจกายและใจรู้จักทุกข์รู้จักเหตุของทุกข์เมื่อเรามีความปัญญาคือมีความรู้จังซี่ละทุกข์มันก็บ่มีแต่ว่าทุกข์มันก็มาจากความบ่รู้ถ้าเรารู้เนี่ยทุกข์บ่มีมันก็สักแต่ว่าการทำงานสักแต่ว่าเห็นนั่นแหละเห็นก็เห็นแต่มันบ่ได้เก็บไว้ถ้ามันมีความบ่รู้นี่มัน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 เป็นตัวที่เก็บรองรับได้ยินเข้ามาแล้วก็เก็บไว้เห็นแล้วก็เก็บไว้นี่มันมีตัวความบ่รู้เนี่ยมันเก็บไว้แต่ความรู้เนี่ยมันก็บ่มีวันเก็บคือมันปล่อยเห็นแล้วก็เห็นแล้วก็แล้วเห็นแล้วก็แล้วเห็นแล้วก็แล้วทุกข์มันก็สิหมดทุกข์มันก็สิหมดทุกข์มันมีทางสิ้นสุดถ้าเราปล่อยเด้แต่ถ้าเรายึดนี่บ่มีสิ้นสุดแม่นบ่
ปล่อยไปเทื่อละขั้นละขั้นบ่
นั่นน่ะ นั่นน่ะปล่อยปล่อยก็ปล่อยในปัจจุบันนั่นแหละปล่อยปล่อยทุกทุกขณะลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ต้องปล่อยในปัจจุบันคือเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วออกแล้วก็ทุกขณะเราปล่อยหลายบ่ได้บ่นี่เราสิปล่อยเลยบ่ได้เกิดว่าหยังวะก้อนหินเนาะเราสิจับโยนทิ่มเลยก็ได้เราต้องเซาะเซาะทีละน้อยบ่เซาะทีละน้อยมันจึงออกได้ถ้าไปโยนมันสิยกได้บ่ล่ะมันก็ต้องเซาะเซาะเซาะเนี่ยมันจึงหลุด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 ไปเพิ่นว่าปล่อยมันต้องมันต้องปล่อยทีละน้อยมันจึงปล่อยได้ปล่อยหลายบ่มีไผปล่อยหลายได้แม่นบ่คือสิปล่อยให้หมดทุกเพิ่นว่าหมดหมดหมดอวิชชาเลยบ่ได้มันต้องฆ่าลูกน้องมันก่อนคือเราสิไปไปไปบุกไปโจมตีเอ่อเมืองหนึ่งเราก็ต้องฆ่าลูกน้องมันก่อนเราจึงสิเข้าถึงอันพระราชาแม่นบ่เราสิเข้าพระราชาไปไปบ่ได้
อืม อืม
เราสิไปจับพระราชาเป็นไปบ่ได้เมื่อเราฆ่าลูกน้องฆ่าเสนาอามาตย์กำลังหมดไปหัวหน้ามันก็บ่มีหยังบ่บ่มีตัวป้องกันมันเออในทุกขณะการกระทบตาเห็นรูปหูฟังเสียงดังดมกลิ่นลิ้นชิมรสกายสัมผัสกับความเย็นความร้อนอากาศใจสัมผัสกับความนึกคิดปรุงแต่งความจำนั่นแหละเห็นแล้วก็จำสัมผัสตัวนี้สัมผัสความจำอดีตเวลาตาเราบ่เห็นเนี่ยใจมันยังคิดปรุงแต่งในเรื่องอดีตอยู่นี่มันมันกระทบกับตัวนี้นี่ บัดนี้หน้าที่เฮาเฮาสิเห็นเฮาต้องอยู่เห็นแบบนี้ เห็นการกระทบ เฮาจึงสิพ้นจากทุกข์ได้ ถ้าเฮาบ่เห็นการกระทบนี่พ้นทุกข์บ่ได้ เฮาต้องเห็นอยู่นี่อยู่นี่แล้วเฮาจึงสิรู้ว่าโอ้ทุกข์มันมาจากตรงนี้เหตุของทุกข์มันมาจากนี้ ความดับทุกข์เป็นแบบนี้ การปฏิบัติ ที่จะละสาเหตุของทุกข์น่ะมันเป็นแบบนี้นี่ถ้าเราอยู่ตัวนี้ ถ้าเราอยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบันเฮาเฮาสิรู้ ทุกข์ เฮาสิดับทุกข์ได้นะเกิดว่ารู้รู้อริยสัจสี่นะ รู้ รู้ที่ละทุกข์ได้รู้ที่พ้นทุกข์ได้ สามารถพ้นทุกข์ได้คือนะรู้ รู้อยู่ที่ผัสสะ ผัสสะคือหมายถึงรู้อยู่รู้อยู่กับลมนั่นแหละ รู้ รู้สาเหตุรู้บ่อนทางทางมาทางไปของทุกข์เห็นบ่ คือเฮาสิจับ เอิ้นว่าตัวหนูนะ มันก็ป่องมันมีหลายป่องบ่มันเข้าออกเข้าออกหั้นเฮาไล่ตามบ่ได้มันสลาด เฮาต้องอยู่บ่อนเฮาเฮ็ดได้คือเฮาอยู่นี่รอท่าปิดหูมันทั้งหมดแล้ว เอาเอาเอาหยังฟืน ฟืนเฮาเฮายื่นป้องกันประตูนี่ เมื่อมันออกมาเฮาสามารถฟาดมันได้นี่ นี่เอิ้นว่าเฮาอยู่ อยู่โดยอยู่อยู่โดยชอบอยู่โดยสติสัมปชัญญะนี่เฮาก็สิฆ่ากิเลสได้เมื่อกิเลสมันเกิดขึ้นเฮาก็ ละมันได้เลยมันก็ ลดลดลดโดยการ อยู่กับผัสสะอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับ อยู่ความรู้สึกโตอยู่กับตื่นโตนั่นแหละคือบ่หลับหั้นนะ ถ้าหลับนี่เฮาเฮาเห็นอยู่เฮ็ดหยังบ่ได้แต่ว่าตื่นนี่เฮาสามารถ อ่าลบล้างกำจัดหักห้ามมันได้ ตอนเฮาหลับนี่เฮาฝันนี่เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเอิ้นว่าเฮ็ดหยังบ่ได้มันลากเอาไปบ่ แต่ตอนเราตื่นนี่เฮาสามารถ มีอำนาจ เหนือมันได้แต่ตอนเฮาหลับเฮาบ่มีอำนาจเหนือมันมันมันลากเฮาไป นี่ก็เป็นการบ่มีสติ การหลับนี่หลับบ่มีสติ แล้วตื่นนี่มีสตินี่เฮามีอำนาจ ก็จะอยากอยากพ้นทุกข์ก็ให้อยู่ปัจจุบันให้ตื่นมีสติตื่นอยู่ในปัจจุบัน มีลมหายใจอยู่ทุกขณะจิต อยู่กับปัจจุบัน ความพ้นทุกข์มันก็สิมีขึ้นมาได้ ถ้าหลับนี่พ้นทุกข์บ่ได้